สวัสดีครับรับชมข่าวต้นชั่วโมง สิบสี่นาฬิกาการประชุมสภานิติบัญญัติแห่งชาติวันพรุ่งนี้จะมีการนัดแถลงเปิดคดีถอดถอนอดีตประธานรัฐสภาและอดีตประธานวุฒิสภา นายสุรชัยเลี้ยงบุญเลิศชัยรองประธานสภานิติบัญญัติแห่งชาติคนที่หนึ่งกล่าวว่าในการประชุมสภานิติบัญญัติแห่งชาติวันพรุ่งนี้จะมีการกำหนดวันแถลงเปิดคดีถอดถอนนายนิคมไวยรัชพานิชอดีตประธานวุฒิสภาและนายสมศักดิ์เกียรติสุรนนท์อดีตประธานรัฐสภาออกจากตำแหน่งกรณีแก้ไขรัฐธรรมนูญประเด็นที่มาของสวโดยมิชอบหลังจากที่ประชุมจะลงมติในหลักฐานแต่ละรายแล้วเสร็จจากนั้นจะนัดแถลงเปิดคดีในวันที่ แปด มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด และหลังจากแถลงเปิดคดีไปแล้วจะเข้าสู่ขั้นตอนการตั้งข้อซักถามของคณะกรรมาธิการซักถามซึ่งขั้นตอนการพิจารณาจะใช้เวลาประมาณ ยี่สิบห้า วันก่อนจะลงมติว่าจะถอดถอนหรือไม่ในช่วงปลายเดือนมกราคมหรือต้นเดือนกุมภาพันธ์ส่วนการนัดแถลงเปิดคดีถอดถอนนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีกรณีทุจริตโครงการรับจำนำข้าวยังไม่ได้กำหนดวันเนื่องจากจะต้องรอให้เสร็จกระบวนการเปิดแถลงคดีของนายนิคมและนายสมศักดิ์ก่อน นายกรัฐมนตรีระบุร่างพระราชบัญญัติการยางแห่งชาติยังอยู่ระหว่างการพิจารณายังไม่ได้ประกาศใช้ขอชาวสวนยางอย่าเพิ่งวิตกกังวลครับ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติกล่าวถึงกรณีแนวร่วมกู้ชีพชาวสวนยางเรียกร้องให้รัฐบาลถอนร่างพระราชบัญญัติการยางแห่งชาติออกจากการพิจารณาของสภานิติบัญญัติแห่งชาติว่าขณะนี้ร่างพระราชบัญญัติดังกล่าวอยู่ระหว่างการหารือแต่จะออกเป็นกฎหมายบังคับใช้หรือไม่จะต้องมีการพิจารณาอย่างรอบคอบทั้งนี้ยืนยันว่าจะไม่ทำให้ประชาชนเดือดร้อน
ไม่ได้เข้าพอถึงเวลาบางทีเขาก็เร่งเอาเข้าไปก่อนเพื่อจะให้ทันในการพิจารณาไงแต่จะออกหรือไม่ออก ไม่ใช่มาออกทีหลัง อย่าเพิ่งไปตีความว่ามันจะเสียหายเรามีแต่จะทำทุกอย่างมันดีขึ้นอะไรที่มันทำให้มันถอยหลังเราไม่ทำอะไรทำให้เดือดร้อนมากๆไม่ทำเดือดร้อนน้อยๆมันต้องมีบ้างมันต้องมีส่วนได้ส่วนเสียไงไม่งั้นมันเดินหน้าไปได้ ถ้าเอาใจทุกคนทำอะไรไม่ได้เลยถ้านั่งเฉยๆอยู่บ้านนอน
ปิดท้ายกันที่ข่าวต่างประเทศครับออสเตรเลียสร้างแบบจำลองใหม่เพื่อขยายพื้นที่ค้นหาซากเครื่องบิน เอ็ม เอส สามเจ็ดศูนย์ ที่อาจถูกพัดขึ้นฝั่ง ฝ่ายประสานงานออสเตรเลียในการค้นหาเที่ยวบิน เอ็ม เอส สามเจ็ดศูนย์ ของสายการบินมาเลเซียแอร์ไลน์ประกาศว่าได้มีการสร้างแบบจำลองเส้นทางการลอยของเศษชิ้นส่วนของเครื่องบินซึ่งการวิเคราะห์เบื้องต้นชี้ให้เห็นว่าเศษชิ้นส่วนแรกของเครื่องบินจะพัดขึ้นฝั่งทางตะวันตกของเกาะสุมาตราประเทศอินโดนีเซียและขณะนี้ได้มีการประสานงานกับองค์การวิจัยวิทยาศาสตร์และอุตสาหกรรมเครือจักรภพเพื่อการแก้ไขเพิ่มเติมสำหรับแบบจำลองแล้ว หมดเวลาของข่าวต้นชั่วโมงในช่วงนี้ครับท่านผู้ชมสามารถติดตามรับชมข่าวอีกครั้งได้ในอีกหนึ่งชั่วโมงข้างหน้าอัยราพุ่มพวงสวัสดีครับ
กรมประชาสัมพันธ์ขอเชิญนักเรียนนักศึกษาร่วมประกวดเรียงความหัวข้อค่านิยมหลักของคนไทย สิบสอง ประการ ความยาวไม่เกิน สอง หน้ากระดาษ เอ สี่ ต่อหัวข้อ ชิงทุนการศึกษาพร้อมโล่เกียรติคุณ ระดับประถมศึกษา สองหมื่น บาท ระดับมัธยมศึกษา สามหมื่น บาท ระดับอุดมศึกษา ห้าหมื่น บาท สนใจส่งเรียงความได้ไม่จำกัดหัวข้อ สอบถามเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า สอง สอง สี่ หก แปด สี่ แปด สอง หรือที่ ดับเบิลยู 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 ดอท พี อาร์ ดี ดอท จี โอ ดอท ที เอช หมดเขต สามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด